นี่คือต้นไม้จริงๆ สวยอย่างกับดอกไม้ปลอมเลยว่าไหม
เป็นคลิปที่ตัดต่อยากมาก เพราะว่าสวยไปซะทุกสีเลย
และนี่คือสวนเฟื่องฟ้าที่นำเข้าจากเวียดนามมาสวนแรกของเมืองไทย
ขอแนะนำให้รู้จักต้นนี้ชื่อม่วงสุภักษร
นำเข้ามาจากประเทศเวียดนามเมื่อปีก่อนจุดเด่นคือคลิปสีเงินที่ริมขอบใบประดับออกดอกเก่งตลอดทั้งปีต้นนี้ชื่อนาทิตานำเข้าและได้พัฒนาใบให้กลายเป็นใบสีทองสีม่วงใหญ่หวานละมุนน้องต้นนี้ชื่อหางกระรอกแดงคุณได้สัมผัสก็จะบอกว่า
มี ดอก หาก
นุ่มมาก
เหมาะสำหรับท่านที่อยากจะได้เฟื่องฟ้าเอาไปทำซุ้มพอดอกเขาจะฟูสวยอย่างที่เห็น 3 สีให้เลือกด้วยกันกระรอกแดงกระรอกขาวและกระรอกชมพูและต้นนี้ขอแนะนำให้รู้จักน้องลิซ่าเอ้ยไม่ใช่เขาชื่อลาลิสากลีบใบประดับของเขาสิมีสีชมพูเข้มบริเวณขอบริมใบประดับและตรงกลางเป็นสีชมพูอ่อนละมุนมาก
มี และ จาก ดู จะ ต้น
นี้ชื่อกวนอิมและกวนอูจะมีใบประดับเป็นสีเหลืองและสีแดงในต้นเดียวกันกระซิบเหลือแค่ต้นเดียวนะและอีกต้นที่สีละมุนมากห้ามพลาดเลยก็คือต้นนี้ชมพูนุชใบด่างดอกสีชมพูละมุนทั้งดอกเข้ากันมากน่าเสียดายที่ทำได้ยากเลยทำให้ทั้งสวนเหลืออยู่แค่นี้เองเฟื่องฟ้าเรายังมีอีกหลายสายพันธุ์และหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกเสียดายไม่สามารถอัดใส่ในคลิปนี้ได้ทั้งหมดว่าใครอยากเลี้ยงต้นไม้ที่ให้ดอกสวยสดตลอดทั้งปีและไม่ต้องดูแลเยอะร้อนทนแรงเลี้ยงในกระถางได้จะนำไปเป็นของฝากช่วงปีใหม่ก็จัดให้ได้นะหน้าบ้านใครยังโล่งอยู่ก็สามารถจัดใส่ต้นเฟื่องฟ้าเหล่านี้ได้เลยนะสวยแบบ
กัน น่า เฟื่อง น่า เอาเป็น ทน หรือ
Limited Edition เลย